ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Father Business Podcast เราเชื่อว่าความสัมพันธ์ระหว่างเรากับพระเจ้าจะช่วยให้เราในการดำเนินชีวิตได้อย่างมั่นใจในโลกใบนี้ที่สับสนวุ่นวาย โดยณภัสสรวุฒิธนรัตน์จากหนังสือศาสนาสู่ความสัมพันธ์กับพระเยซู จากประเทศไทยสู่อเมริกาจากพุทธศาสนาสู่คริสเตียน หลังจากที่เธอพบพระเยซูชีวิตเธอได้เปลี่ยนไปอย่างถาวร และเธอรักในการเล่าสู่กันฟังถึงชีวิตที่เดินกับพระเจ้าที่แท้จริงนั้นมันดีอย่างไร ก่อนที่พระเจ้าจะกลับมาทำให้โลกใบนี้สิ้นสุดลง ตามความประสงค์ที่ท่านได้วางแผนไว้ พวกเราอยากเห็นท่านผู้ฟังทุกคนหลุดพ้นจากความโกหก หลอกลวง เล่ห์เหลี่ยม จากสิ่งชั่วร้ายต่างๆ และการได้รับการไถ่บาป ได้รับการปลดปล่อยจากคำสาปแช่ง ไม่ติดกับดักมารอีกต่อไป และของขวัญที่ล้ำค่าที่สุด คือชีวิตนิรันดร์ที่พระเจ้าจะมอบให้ ติดตามพันธกิจพระเจ้ากับพวกเราโดยเข้ามาเยี่ยมชมเราได้ที่เว็บไซต์ father business publishing dot com หรือช่องทางอื่นๆทางโซเชียลมีเดีย at father business publishing ทางเราขอขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่อยู่ฟังและเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าคุณจะได้รับประโยชน์และความเพลิดเพลินใจในข้อความนี้
ถ้าพูดถึงคำว่าพระเจ้า คุณมีความคิดอย่างไร หรือรู้ไหมคะว่าพระเจ้าคือใคร บางคนบอกว่าไม่รู้สิว่าพระเจ้ามีจริงหรือไม่ก็ไม่แน่ใจ แต่บางคนบอกว่าพระเจ้าเหรอ พอรู้นะ พระเจ้าท่านอยู่บนสวรรค์ หรืออยู่เบื้องบนอะไรประมาณนั้นหรือมั้ง อืม แล้วคุณรู้จักเยซูคริสต์ไหม เยซูคริสต์บอกไว้ในหนังสือคัมภีร์ไบเบิลว่าท่านกับพระเจ้าคือคนคนเดียวกัน และคัมภีร์ไบเบิลมาเกี่ยวอะไรกับเราอะ คัมภีร์ไบเบิลเป็นหนังสือศักดิ์สิทธิ์ที่รวบรวมคำของพระเจ้าถึงมนุษย์เราทุกคน ทุกตอนได้รับการดลใจจากพระเจ้าสู่ผู้เขียน โดยผ่านทางพระวิญญาณบริสุทธิ์ พระวิญญาณบริสุทธิ์ก็คือวิญญาณของพระเจ้านั่นเอง คัมภีร์ไบเบิลไม่ได้มาจากมนุษย์คิดเอง เมื่อ สองพัน กว่าปีก่อน พระเจ้าได้ส่งตัวเองลงมาบนโลกมนุษย์ และใช้นามว่าเยซู เยซูลงมาเพื่อช่วยเราทุกคนให้หลุดพ้นจากโทษบาป คำสาปแช่ง โชคชะตาขึ้นขึ้นลงลง เจ้ากรรมนายเวร ทาสจากสิ่งชั่วร้ายต่างๆ และกลไกของผีมารซาตาน สิ่งไม่ดีเหล่านี้จะหลุดได้โดยผ่านทางเยซูคริสต์เท่านั้น พระเจ้าบอกความจริง และวิธีช่วยเรา ให้ดำเนินชีวิตอย่างมีสันติสุขและมีชัยชนะ ทั้งบนโลกนี้และหลังจากโลกนี้ เรามนุษย์ไม่ได้เกิดจากลิงนะคะ ไม่ได้เกิดมาจากลิง หรือธรรมชาติ ลิงกับธรรมชาติไม่สามารถมีพลังหรืออำนาจพอที่จะสร้างมนุษย์และสรรพสิ่งทั้งหลาย รวมถึง ฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลก ลิงกับธรรมชาติไม่สามารถค่ะ คิดดูนะคะ ร่างกายมนุษย์เรา Amazing แค่ไหน ทุกอวัยวะ และรายละเอียดเล็กๆน้อยๆของร่างกาย รวมถึงหน้าตา อันสวยหล่อ ของเรา ล้วนแต่อัศจรรย์ พระเจ้าบอกในคัมภีร์ไบเบิล ว่าท่านสร้างเราตามแบบ พระฉายาของพระเจ้า พระเจ้าเท่านั้นค่ะ ที่สามารถสร้างเรา และไม่ใช่แค่มนุษย์ที่ท่านสร้าง ท่านสร้างฟ้า สวรรค์ นรก และแผ่นดินโลก ทุกสิ่งอย่าง เกิดมาจากพระองค์ เราทุกคนคงจะเคยทำบาปใช่ไหมคะ รวมทั้งดิฉันเองก็เคยค่ะ ตัวอย่างบาปในหนังสือคัมภีร์ไบเบิล มีทั้งบาปที่เราก่อเอง และบาปที่เกิดจากมนุษย์คู่แรก มนุษย์คู่แรก เขาไม่เชื่อฟังคำที่พระเจ้าสั่งไว้ เขาได้ทำผิดบาป ต่อพระเจ้า โดยฟังผีมารซาตาน พวกเราทุกคนที่เกิดต่อมา ก็ล้วนแต่เป็นคนบาป ลองสังเกตจากเด็กๆที่เกิดมาประมาณ สี่ห้า ขวบ ก็ไม่ฟังผู้ใหญ่กันบ้างแล้ว เช่นตัวอย่างนะคะ ลูกสองคนรอทานขนมที่คุณแม่ทำ พอ คุณแม่เอาขนมมาวางที่โต๊ะบอกลูกๆว่าอย่าเพิ่งทานขนมนะคะ รอคุณแม่แป๊บนึง พอคุณแม่หันไป ลูกสองคนมองหน้ากัน หยิบขนมเข้าปาก หม่ำกันสนุกเลย พอคุณแม่หันมาอีกที ถามลูกว่า หนูสองคนทานขนมแล้วเหรอคะ ลูกตอบว่า เปล่าค่ะ หนูยังไม่ได้ทานค่ะ แต่ปาก ลูกนะคะ เปื้อนขนมเต็ม อะไรประมาณนั้น โกหกเป็นโดยไม่ต้องสอน นี่คือตัวอย่างนะคะสำหรับบาปที่เกิดจากมนุษย์คู่แรก มนุษย์เราก็เลยไม่ได้ใช้ชีวิตอยู่บนโลกนี้กับพระเจ้าอย่าง สมบูรณ์ตามที่พระเจ้าตั้งใจเริ่มแรกเดิมที หลังจากมนุษย์คู่แรกถูกมารล่อลวงได้สำเร็จ โลกเราเริ่มสกปรกขึ้นเรื่อยมา ผีมารซาตานก็ยังคงทำตามแผนของมัน มันก็ยังพยายามหลอกล่อให้มนุษย์ทำผิดบาป ผิดทั้งกับตัวเองและผู้อื่น รวมถึงผิดกับพระเจ้า ที่สำคัญคือ มันไม่อยากให้เรารู้ความจริงค่ะ มันไม่อยากเห็นเรามีชัยชนะ และมัน ไม่อยากเห็นเรามีชีวิตที่มั่นคงกับพระเจ้า มันพยายามทำทุกสิ่งอย่าง หลอกล่อและล่อลวงเรา เพื่อให้เราไม่รู้ความจริง มันรู้ว่าถ้าเรามารู้จักพระเจ้าที่แท้จริง เราก็จะไม่ตกเป็นทาสของมันอีกต่อไป และมันก็จะพ่ายแพ้ มันต้องการเอาชนะพระเจ้า และพยายามกีดขวางแผนการของพระเจ้า ที่จะช่วยเรามนุษย์ ซาตานนะคะ รู้แผนงานพระเจ้าดีกว่าเรามนุษย์หลายคนเสียอีก ยิ่งไปกว่านั้น มันรู้พระคำของพระเจ้าดีมากเสียด้วย พระคำของพระเจ้าคือพระวจนะในหนังสือคัมภีร์ไบเบิลนั่นเอง เดิมทีซาตานคือนางฟ้าตัวเอก พระเจ้าสร้างมันอย่างสวยงาม ตัวมันสร้างด้วยเครื่องเสียงและเครื่องดนตรีในตัว งานเดิมของมันคือผู้นำนมัสการ ร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้า และนำเทวดาทั้งหมดมานมัสการพระเจ้า ชื่อเดิมของซาตานคือลูซิเฟอร์ ลูซิเฟอร์หมายความว่าโอรสแห่งรุ่งอรุณ พระเจ้าตั้งให้เพราะมากค่ะ ไม่เพียงแต่ชื่อที่มีความหมายสวย แถมตัวมันยังสวยมากด้วย เครื่องดนตรีครบชุดในตัว ลูซิเฟอร์กบฏกับพระเจ้า พระเจ้าเลยปลดตำแหน่งและพลังอำนาจที่มันเคยมี แต่โลกมนุษย์เรายังไม่ถึงเวลาที่พระเจ้าให้จบหรือสิ้นโลก ผู้ที่เชื่อพระเจ้า และรู้ความจริงว่าใครคือพระเจ้าองค์เดียวที่แท้จริง ก็เลยมาช่วยกันประกาศข่าวประเสริฐหรือข่าวดีให้มากที่สุดกับเพื่อนมนุษย์ทุกคนและคนที่เรารัก พระเจ้าบอกในคัมภีร์ไบเบิลว่าความจริงเท่านั้นจะทำให้เราทั้งหลายเป็นไท และอีกอย่างนะคะ จริงๆก็ยากที่จะเก็บไว้คนเดียว เพราะเราทุกคนก็มีครอบครัวที่รัก หรือคนที่เรารัก คงไม่มีใครอยากมอบของปลอมๆให้ครอบครัว หรือคนที่เรารัก คิดว่านะคะ เยซูคือพระเจ้า พระองค์ผู้เป็นผู้บริสุทธิ์ ปราศจากบาป ทางเดียวที่พระเจ้าต้องทำคือส่งตัวท่านเองลงมา รับบาปของเราทุกคน บาปของเรามันหนักหนา เกินที่จะทำดีหรือทำบุญเพื่อลบล้างได้ ในสายตาพระเจ้าทางที่เราจะไปสวรรค์ หรืออยู่บนโลกมนุษย์ได้อย่างมีชัย ไม่ได้มาจากความดีของเรา หรือบุญบารมีที่จะช่วยเราได้ถาวร ลองคิดดูนะคะ ว่า ทำดีแค่ไหน หรือทำบุญเท่าไหร่ถึงจะพอ เอาตรง ไหนมาวัดว่าแค่ไหน พอที่จะลบล้างความผิดบาป หรือช่วยแก้ไขปัญหา ได้อย่างเฉลียวฉลาด และพอจากโลกนี้ไป ลองคิดนะคะ เวลา ที่คนรักเราจากไปเนี่ย ครอบครัว ลูกหลาน เพื่อนฝูง ก็ต้องมาลุ้นอีกว่าคนที่จากไป จากไปแล้วไปไหน ทำบุญพอไหมที่จะไปถึงสวรรค์ ตอนอยู่ คนนั้นเขาทำดีแค่ไหน แล้ว พอจากไป ญาติโยมเพื่อนฝูง ต้องมาช่วยกันทำบุญ ส่งให้ ต้องคอยบอกกัน สวดให้คนที่จากไปด้วยนะ สวดอะไรเข้าใจที่สวดหรือเปล่า ดิฉันก็เคยผ่านมาก่อนนะนะคะ แล้ว ถ้าสิ้นโลกนี้ล่ะคะ ทำไงดีอ่ะ ก็คงจะตัวใครตัวมันหรือเปล่าคะ โลกนี้ มีความหมายค่ะ พระเจ้าเป็นผู้สร้าง และพระเจ้า ก็เป็นผู้กำหนดวันสิ้นสุดโลกนี้ค่ะ เรามีชีวิตเดียว แต่เรามีโอกาสเท่ากัน เราทุกคนมีความหมาย และมีค่ามากสำหรับพระเจ้า เราจะไม่มีการเวียนว่ายตายเกิดตามที่มนุษย์ ตั้งกฎ หรือคิดเองขึ้นมา แล้วไม่ดีหรอคะ ถ้าเราได้รู้ความจริง ว่าเราคือใคร เกิดมาทำไม และเรามีความหมายอะไรกับพระเจ้า และที่สำคัญ เราสามารถทำความรู้จักกับพระเจ้าหรือเจ้าของสวรรค์ก่อนที่จะหมดลมหายใจ ไม่คุ้มหรอคะ ที่มีประกันชีวิตจากพระเจ้า และ เราสามารถมีความมั่นใจ ว่าจากไป แล้วไปไหน พระเจ้านะคะ จ่ายราคาโดยใช้ชีวิตท่านเอง แบกรับเอาความทุกข์ ความเจ็บปวด ท่านถูกทรมาน ถูกทรยศ ถูกดูหมิ่น เหยียดหยาม โดนหักหลัง พระเยซูยอมจ่ายราคาให้เรา เพื่อเราจะได้ไม่ต้องไปจ่ายในนรก พระเยซูรับแทนเรา ทุกสิ่งอย่างแล้วค่ะ ท่านรับเพื่อให้เรามีชีวิตและมีชีวิตที่ดีขึ้น เราจะมีสันติสุขในการดำเนินชีวิตอยู่บนโลกนี้เสมือนเปรียบ อยู่บนสวรรค์ และใช้ชีวิตบนโลกนี้โดยมีพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าที่จะช่วยนำเราไปสู่ความสำเร็จ ที่ไม่ขึ้นขึ้นลงลง และมีชีวิต นิรันดร์หลังจาก ที่เราจากโลกนี้ไป และไม่ใช่แค่นี้นะคะ แถมเราสามารถเป็นพระพรให้กับคนที่เรารัก และที่สำคัญ เวลาเรารู้จักพระเจ้ามากขึ้น ความทุกข์ก็หายไป ความเครียดก็หายไป ความกังวลก็หายไป ความเศร้าก็หายไป ความเหงาก็หายไป ความปวดร้าวก็หายไป สิ่งไม่ดีต่างๆก็หลุดไป เพียงคุณเปิดใจ ต้อนรับพระเจ้า กลับใจจากความบาป และยอมให้ท่านเข้ามาช่วยคุณแค่นี้ คุณก็จะได้รับสิ่งที่ดีที่สุด สำหรับคุณที่พระเจ้าจัดเตรียม ให้คุณ มั่นใจค่ะ ตัวดิฉันก็ผ่านจุดนี้มาก่อน จากคนที่ค้นหาคำตอบของชีวิต พอมาพบ พระเยซู ผู้ที่เป็นพระเจ้าที่แท้จริงพระองค์เดียว ม่านตาเก่าถูกถอดออก และมองเห็นความจริงต่างๆ แก้วหูเปิด ได้ยินเสียงพระเจ้าที่คอยบอกให้ไปถูกทาง ไม่ต้องงมงมงำงำวกไปวนมากับชีวิตขึ้นขึ้นลงลง อีกต่อไป พระเจ้า ท่านต้องการมอบสิ่งที่ดีที่สุดให้กับเราทุกคน ท่านรักเราไม่ใช่เพราะว่าเราน่ารัก แต่เพราะ ท่านสร้างเรา และท่านเป่าลมหายใจของท่านเข้าให้เรา ท่านรักเราทุกคน เราเปรียบ เป็นดังลมหายใจของท่าน พระเจ้านะคะ เปรียบเสมือนเป็นคุณพ่อ แต่เป็นคุณพ่อฝ่ายสวรรค์ เอ่อ ลองคิด คุณพ่อคุณแม่ ทุกทุกท่าน รักลูกทุกคนใช่ไหมคะ ลูก เปรียบดังลมหายใจของคุณพ่อคุณแม่ เราอยากได้อะไร คุณพ่อคุณแม่ก็พยายามหามาให้เรา ดูแลเราทุกสิ่งอย่าง พ่อแม่รักลูก อย่างไม่มีเงื่อนไข ขนาดคุณพ่อคุณแม่ยังรักเรามากขนาดนี้ และพระเจ้าผู้สร้างเราจะยิ่งรักเราขนาดไหน ความรักของพระเจ้าไม่มีวันสิ้นสุดค่ะ พระเจ้าบอกไว้ในคัมภีร์ไบเบิลว่าถึงโลกนี้จะดับสูญไป แต่ความรักของพระองค์จะไม่มีวันดับสูญไปจากเรา So good ใช่ไหมคะ พระเจ้าแสนดี อยากหนุนใจคุณพ่อคุณแม่ และคุณผู้ฟังทุกคนนะคะ ลองเข้ามาทำความรู้จักกับพระเยซู ลองเปิดใจแบบจริงใจ รับเชื่อว่าเยซูคือพระเจ้าพระองค์เดียวที่ลงมาตายไถ่บาปให้คุณและฉัน พอคุณรับเชื่อปั๊บ พระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าก็เข้ามาอยู่กับคุณทันที วิญญาณพระเจ้าจะช่วยคุณให้ดำเนินชีวิตได้อย่างมีสันติสุข และมีสติปัญญา แก้ไขปัญหาต่างๆ คุณแม่คุณพ่อ ทุกคนคงอยากจะสอนลูกไปในทางที่ดีที่สุดใช่ไหมคะ แล้วคุณก็คงอยากจะมอบสิ่งที่ดีที่สุดให้กับลูกๆ หรือคนที่คุณรัก ทางของพระเจ้านะคะ เป็นทางที่ดีที่สุด เป็นทางที่ทำให้เรามีชีวิต และลูกก็จะมีพระเจ้าดูแล เพราะเราไม่สามารถดูเขาได้ตลอดเวลา แม้กระทั่งตัวเราเองด้วยเหมือนกันค่ะ เราจะได้มีพระเจ้าดูแลเราตลอดเวลา ขอหนุนใจผู้ฟังทุกคนนะคะ เรามีโอกาสเท่ากัน พระเจ้ามอบชีวิตท่านให้กับคุณทุกคน ทุกเพศ ทุกวัย ทุกศาสนา ทุกเชื้อชาติ ทุกภาษา เรามีโอกาสรับของขวัญชิ้นนี้จากพระเจ้าได้ทุกคนค่ะ คุณบางคนเวลานี้อาจจะมีความทุกข์ และไม่รู้ว่าจะปรับทุกข์ได้กับใคร ใครที่จะเปิดใจรับฟังคุณจริงๆ และใครที่จะช่วยคุณได้จริงๆ มีค่ะ มีคนคนหนึ่งที่จะช่วยคุณได้ และจะช่วยคุณปลดทุกข์ และรับฟังคุณทุกเวลา คนนั้นก็คือ พระเยซู พระเจ้าพระองค์เดียวที่แท้จริง บางคุณอาจคิดว่าทำไมต้องเชื่อที่ฉันพูด มาพูดเรื่องพระจงพระเจ้าอะไร ไม่เป็นไรนะคะ เข้าใจมากค่ะ เพราะดิฉันเคยผ่านมาก่อน และอีกอย่างมันก็คือ choice คือทางเลือกส่วนบุคคล ถ้าคุณไม่อยากเชื่อ แต่ถ้าคุณเชื่อ คุณจะเห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าในคุณ ตอนคุณแม่คลอดคุณออกมา วันที่คุณเกิด คุณเลือกเกิดไม่ได้ แต่วัน แต่วันนี้คุณสามารถเลือกที่จะเกิดใหม่ได้ เกิดใหม่คราวนี้หมายถึงฝ่ายวิญญาณนะคะ หมายถึงวิญญาณของคุณ ไม่ใช่คุณ กลับเข้าไปในท้องคุณแม่ อีกครั้งแล้วเกิดขึ้นมาใหม่อีกครั้ง <laughs> ไม่ใช่นะคะคือเกิดใหม่คราวนี้คือ เวลาที่เรารับเชื่อพระเจ้าแล้วเนี่ยวิญญาณของเราก็จะสะอาด โดยผ่านทางพระโลหิตของพระเจ้า เดี๋ยวยังไงเราค่อยๆมา ทำความรู้จักมากขึ้นนะคะ ก็ แลกอย่าง ถ้า คือคือลองลองลองแลกเปลี่ยนกันนะคะลองคิดกันดู ถ้าคุณรับเชื่อ รับเชื่อแล้วเนี่ย แล้วชีวิตไม่เปลี่ยน คุณก็สามารถกลับ ไปเชื่อแบบเดิมๆที่คุณเคยเชื่อก็ได้นี่คะ เพราะการรับเชื่อพระเยซูไม่ได้ต้องใช้เงิน ใช้แต่หัวใจคุณ และความจริงใจกับตัวเองและกับพระเจ้า แต่ข้อหนึ่งนะคะที่อยากจะให้เข้าใจ ว่าถ้าคุณมีความเชื่อเดิมๆมายี่สิบปีหรือห้าสิบปี วันนี้ เพิ่งจะมาเปิดใจรับเชื่อพระเยซูคือพระเจ้า ก็อยากที่จะ ขอให้คุณให้โอกาส กับพระเยซูสัก ปีสองปี ในการที่ท่าน จะได้เข้ามาช่วยปรับเปลี่ยนคุณให้ดีขึ้น แค่ขอให้คุณตั้งใจและซื่อสัตย์ไม่ปันใจให้พระอื่น เชื่อพระวจนะของพระเจ้า และทำความรู้จัก กับพระเจ้าเป็นการส่วนตัว ทุกวัน เท่านี้รับรองค่ะชีวิตคุณจะดีขึ้น และจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป พระเจ้ารักคุณ สำหรับคนที่พร้อมรับเชื่อพระเจ้าวันนี้นะคะเดี๋ยว เอ่อเราอธิษฐานพร้อมกัน เดี๋ยวช่วงท้ายก็จะนำอธิษฐานนะคะ เอ่อก็อยากจะ บอกนิดนึงก่อน ว่าช่วงที่อธิษฐานเนี่ย เอ่อเราจะใช้ นามที่เรียกตัวเอง คือว่าดิฉันจะ เอ่อ ใช้คำว่าลูกแต่ถ้าเกิดว่าคุณสะดวกที่จะเรียกนามคุณว่า เอ่อชื่อเล่นหรือว่าหนู หรือผม ได้ทั้งนั้นนะคะ แล้วก็ช่วงที่อธิษฐานเนี่ยอยากจะให้ ทำจิตใจให้สงบ แล้วก็ถ้าเป็นไปได้ให้หลับตา ตอนที่อธิษฐาน ถ้าถ้าคุณไม่สะดวกที่จะหลับตาก็ไม่เป็นไรค่ะ ก็ ลืมตาก็ได้แต่ก็แค่ให้ สงบใจ พระเจ้ามองแค่ที่ใจคุณค่ะ ส่วนคนที่ ไม่พร้อมในวันนี้ ไม่เป็นไรนะคะพร้อมวันไหนก็ไม่สำคัญ สำคัญที่สุดคือขอให้รับ เชื่อพระเยซูว่าท่านคือพระเจ้าและท่านเป็นพระเจ้าผู้เดียวที่สามารถ ช่วยคุณได้ ก่อนที่ลมหายใจสุดท้ายก็ยังดี สำคัญมากค่ะ มาเริ่มกันค่ะ สำหรับคุณที่พร้อมที่จะอธิษฐานนะคะ สบายๆนะคะ เวลาอธิษฐานพูดออกมาอย่างที่ใจคิดเลยนะคะ อย่างที่ใจตั้งใจ โอเคค่ะ เริ่มกันค่ะ พระเจ้า วันนี้ลูกเปิดใจ รับเชื่อพระเยซูคือพระเจ้า ผู้ที่ลงมาตาย ไถ่บาปให้ลูก วันนี้ลูกกลับใจ ยอมรับว่าลูกเป็นคนบาป ลูกเคยทำผิดบาปมากมาย แล้ววันนี้ ลูกได้หลุดพ้นจากความบาป คำสาปแช่ง เจ้ากรรมนายเวร สิ่งที่ผูกมัดลูกทั้งหลาย หลุดจากการเป็นทาสของสิ่งไม่ดีทั้งหลาย วันนี้ ลูกสะอาดแล้ว โดยพระโลหิตของพระเจ้า ขอบคุณพระเยซู ลูกจะขอมีเพียง พระเจ้าพระองค์เดียว และขอพระเยซู ช่วยนำลูก เดินตามทางพระองค์ ตั้งแต่วันนี้ จนถึงวันที่ลูกมีชีวิต นิรันดร์กับพระองค์ ลูกอธิษฐานในนามพระเยซู อาเมน เย้ อาเมนค่ะ ดีใจ ดีใจ ดีใจด้วยนะคะ คำว่าอาเมน แปลว่า ขอให้เป็นไปอย่างนั้น หรือเป็นไปตามนั้น ขอแสดงความยินดีกับชีวิตใหม่ สำหรับคนที่ต้อนรับพระเยซูนะคะ แล้วก็ยินดีต้อนรับสู่ครอบครัวสวรรค์ เราคือพี่น้องฝ่ายวิญญาณแล้วนะคะ แต่ที่สำคัญคือคุณคือลูกพระเจ้า ต่อจากนี้ไปไม่ต้องกลัวอะไรอีกแล้วนะคะ วิญญาณพระเจ้าอยู่กับคุณตลอดทุกวันเวลา เชื่อและฟังท่าน ท่านจะช่วยคุณทุกสถานการณ์ค่ะ ข้อความนี้ขอฝากถึงคุณที่เพิ่งรับเชื่อพระเจ้าเมื่อสักครู่นี้นะคะ ขอให้ไปซื้อหนังสือคัมภีร์ไบเบิลมาอ่านนะคะ ค่อยๆอ่านวันละนิด ค่อยๆทำความรู้จักกับพระเจ้าเป็นการส่วนตัวในแต่ละวัน คัมภีร์ไบเบิลมีสองส่วนค่ะ ส่วนที่หนึ่งเรียกว่าพันธสัญญาเดิมหรือ Old Testament ส่วนที่สองเรียกว่าพันธสัญญาใหม่ หรือ New Testament เริ่มอ่านบทไหนตอนไหนได้ทั้งนั้นค่ะ แต่แนะนำนิดนึงว่าพันธสัญญาใหม่ เมื่อคุณอ่านแล้วเริ่มทำตามที่พระเจ้าบอก รับรองว่าจะเปลี่ยนคุณจากข้างในสู่ข้างนอก แน่นอนค่ะ และหาโบสถ์ใกล้บ้านคุณ หาเพื่อนที่เชื่อพระเจ้าสัก สองสามคน เพื่อที่เราจะได้มาอธิษฐานร่วมกัน เรียนรู้พระวจนะของพระเจ้าด้วยกัน ดิฉันขออธิษฐานก่อนจะลาวันนี้นะคะ ขออธิษฐานให้สำหรับผู้เชื่อใหม่ ขอให้คุณมีตาฝ่ายวิญญาณ และหูฝ่ายวิญญาณ ที่ไวในการเห็นและได้ยินจากพระเจ้า แต่ละวันในการดำเนินชีวิต อ่านพระวจนะของพระเจ้าทุกวัน และเจริญเติบโตตามแบบที่พระเจ้า มอบให้คุณนะคะ และฉันขออธิษฐาน ให้กับคนที่ยังไม่พร้อม รับเชื่อพระเยซูวันนี้ ขอให้พระเจ้าช่วยคุณเปิดใจ และตัดสินใจรับเชื่อว่าพระเยซูคือพระเจ้า พระองค์เดียวเท่านั้นที่จะช่วยคุณให้หลุดพ้นจากโทษบาป และมีชีวิตนิรันดร์ ฉันขออธิษฐานให้คุณตัดสินใจได้อย่างฉลาด รับเชื่อพระเยซูเข้ามาในชีวิตตอนนี้ ไม่รอจนกว่าลมหายใจสุดท้าย และจะไม่อยู่บนโลกนี้อย่างไม่มีพระเจ้าช่วย และจะไม่ตายก่อนได้รับความรอดจากพระเยซู ฉันขออธิษฐานในนามพระเยซู อาเมน
เราหวังว่าข้อความนี้จะเป็นคุณประโยชน์และเราอยากได้ยินเรื่องราวระหว่างคุณกับพระเยซูว่าเป็นเช่นไร ติดต่อเราได้ที่อีเมล father business usa at gmail dot com เล่าเรื่องของคุณให้เราฟังนะครับ และถ้าคุณเป็นคนที่ชอบอ่านหนังสือหรือมองหาของขวัญให้เพื่อนหรือครอบครัว หนังสือจากศาสนาสู่ความสัมพันธ์กับพระเจ้า เป็นของขวัญที่เยี่ยมชิ้นหนึ่งที่จะไม่ผิดหวัง ที่จะมอบให้เพื่อนหรือครอบครัวได้อย่างแน่นอนทีเดียว คุณสามารถซื้อได้ที่เว็บไซต์ของเรา father business publishing dot com พวกเราทุกคนขอขอบคุณอีกครั้งในการสนับสนุน ขอพระเจ้าอวยพรและขอให้คุณมีชีวิตที่มั่นคงเจริญเติบโตในความสัมพันธ์กับพระเจ้าทุกๆวัน